สวัสดีครับ วันนี้เจอช่องผมเหมือนเดิมครับ วันนี้มาเอาควายไปกินหญ้าครับ นำทีมโดยพี่น้อยกันครับ หยงเหย่งอู้งานนะครับ วันนี้ นำทีมโดยพี่น้อยกันครับ เดี๋ยวเอาเฟียงใส่หางแล้วก็เอาอาหารนี่ใส่หลังรถเด้อ สองคนละ ใครจะไปสลักเหรอ ไปสลักเรือมันเกยมันพุ้น เอาละครับ พี่น้อยกันไล่ควายไปกินหญ้าครับ หญ้าหลูซี่ที่หดไว้ จะตัดก็คงบ่ตัดแล้วครับ ไปต้อนออกมากัน ไปสลักพุ้น ไปสลักหน้าเร็วๆ พอจะเพิ่งไป เดี๋ยวต้อนมาเลย นี่ครับ ลงฟางเขา ยอ ไป
ไป
การอ้อมมาทางพุ้น อ้อมมาทางพุ้น อ้อมมาทางพุ้น นะครับ เป็นการแจ็คพอตปิดเทอมครับ แจ็คพอตก็มาช่วยป้อเลี้ยง ขจายไป การขจายไป ขจายเร็วๆ บ่เกยไป ไป นี่ครับ ต้อนควายไปกินหญ้า ควายแปลงหญ้าบ่เกยปล่อยลงครับ พอเดินไป เด็กๆ ครับ ฮู้จัก การอ้อมไปเลยพุ้น ขจายอ้อมไป ไป แลกไป ไป ไล่ไป พอดอย่าไปยะอ่าน การไปแน่ไม่รู้ ไป ไปกินหญ้าลูก ครับ เลี้ยงเขา เขาก็ฮักเขาครับ สัตว์เนาะ จะไปทำร้ายเขา ถ้าเลี้ยงได้เลี้ยง เป็นคนเลี้ยงแล้วครับ ให้เขาได้กินอิ่มอยู่อิ่ม อย่าลูกอย่า บ่เกยเหรอ ไป ไปเอาเฟียงใส่หางเลย เดี๋ยวพ่อเอง แล้วอาหารใส่หลังรถนะครับ นี่ครับ เป็นการบอกเยี่ยมนะครับ เดี๋ยว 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 อีเฒ่านี่ เดี๋ยวมึงอะ กูขายเลย <coughs> เดี๋ยว บดีมึงอะ ไป ลุกไป เอ๊ะ ไอ้ล้อ เดี๋ยวก่อนมึงอะ เดี๋ยว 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 แม่เฒ่านี่ เดี๋ยวจะเตอะ เดี๋ยวมึง ดูก็ตัวอื่นเลอะ เนี่ยครับ ใครอยากเลี้ยงก็ผ่อเอาครับ เลี้ยงต้องมีเวลานะครับ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่ห้ามเป็นหนี้ครับ ถ้าเป็นหนี้บ่ได้ครับ มันเงินระยะยาวครับ กว่าจะเก็บเงินได้ ไป เยอะ ไปแล้วครับ ดีใจได้หันหญ้า หกกันแล้ว กลุ่มกลุ่มแล้วครับ นี่ครับ มันดีใจได้กินหญ้าเขียว หกกันใหญ่เลย คนเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่ห้ามเป็นหนี้นะครับ ถ้าเป็นหนี้ลำบากนะครับ อยู่ยาก เพราะเงินเป็นเงินระยะยาวกว่าจะเก็บได้นะ โอ้ เราต้องรอได้ลูกครับ ลูกเป็นตัวผู้ เราถึงขายตัวผู้เลยนะ ถ้าเป็นตัวแม่เขาก็ไว้นี่ต่อ แล้วแกควายเฒ่าครับ เขาจะขายนะ ต้องทำใจนะครับ แต่เป็นอาชีพที่ว่าโอเคอยู่ครับ ได้เงินก้อน ลูกเขาบ่มีตังค์ไปโรงเรียน เขาขายตัวก็อยู่ได้แล้วครับ ช่วงนี้มันก็ลงราคาเนาะ เขาก็ว่ากันตามลงราคา แปงเขาก็ว่ากันตามแปงครับ ผมนะ งัวควาย ผมบ่ได้เป็นหนี้นะ งัวควายถูกผมก็ยังบ่ขาย ผมก็ซื้อเข้ามาครับ ซื้อไว้เก็งกำไร ปี 2 ปี 3 ปีมันขึ้น ผมก็เทขาย ผมก็ได้เงินก้อน ได้จับเงินล้านกับเขา ถ้าใครรีบซื้อรีบขายก็ ควาย มนุษย์เขาก็แปงครับ ตอนงัวแปงลูกกันซื้อกับตัว ต้องอย่างหนึ่ง 2-3 หมื่น ถึงเวลางัวถูกละขายครับ ขาดทุนกำไรต่อ 400-500 ก็ขาย บางคนก็ถึงขั้นขาดทุนครับ แต่ผมบ่อั้นครับ งัวแปงผมขายครับ ควายแปงผมขาย ถึงเวลามันถูกผมซื้อเข้าไว้ครับ ผมซื้อเก็บไว้ หวังผลระยะยาวครับ เอาละครับ ใครที่อยากเลี้ยงวัวเลี้ยงควายก็ผ่อครับ ต้องมีแปลงหญ้า มีที่ครับ ที่เดี๋ยวนี้จะปล่อยก๋างต้งก๋างนาก็ลำบากครับ เจ้าของต้งเจ้าของนาเขาก็หวง ขอย่ำคันนาเขา เขาปลูกบ่ได้เยียะนาปีสองเตื้อสามเตื้อครับ มันบ่เหมือนแต่ก่อน สมัยก่อนนี่ โอ้ คนเยียะนาปีละเตื้อ งัวควายก็มีตี้เลี้ยงก๋างต้งก๋างนาปะเลอะ ผ่อกั๋นเอาครับ นี่ครับ ใครอยากเป็นอาชีพก็ศึกษาครับ โอเคครับ สวัสดีครับ